ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ
ต้องถ่ายวิดีโอด้วย เดี๋ยวเคลมไม่ได้ ถอดก่อนเด้อพี่น้อง ตรงไหม นี่ลูกเก่า ลูกเก่าสลัก รอยเขาแปลงมานี่ แปลงมามุ่นอุ้ยปุ้ย อู้ได้เลยได้เลยได้เลย ปานของมัน แต่ว่าต้องน่าจะได้มาลบวาล์วเลยจะได้มาปาดหัวลูกอยู่ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนเด้อครับผม นี่ลูกของอะไรก็ไม่รู้ แต่อันนี้เป็นลูกLHK สลัก 14 มิล แล้วก็ 63 มิล ลูกสูบใหญ่ 63 มิล สลักตัวนี้ 14 มิล แต่ว่าไอ้ที่ว่าลูกก่อนหน้าเนี่ยจ้ะ ลูกก่อนหน้านี่มันจะเป็นสลักเล็กมั้งจ้ะ น่าจะสลัก 13 มิลแล้วก็มาแต่งใส่ เนี่ยหลวมมากเลย คอกแคกคอกแคกคอกแคกคลอกคอกแคก แล้วก็ตรงนี้ฝั่งนี้ค่อยฟิต ฟิตอยู่ฝั่งเดียวจ้ะ ฟิตแล้วก็ใส่ไม่เข้าได้ครับ โอเค ถึงเวลามันก็คอกแคกคลอกคอกแคกนี่จ้ะ คอกแคกคอกแคก
แหวนชุดนี้ประมาณ 800 เด้อครับรวมส่ง แต่ว่าของที่ว่าผมถามช่างเขามันประมาณ 1,500 จ้ะเลยเซฟไปตรงนี้ไปจ้า
สูงขนาดเดียวกันไหมเนาะ โอ้ยลูกสูบ ปานของมัน แต่ว่าต้องลบข้างหน่อย แล้วก็หัวนูน ยังไงจะทำให้ดูใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ต้องเอาไปคัดเด้อครับผมไม่งั้นเวลาขับไปมันจะเบรกครับเขาควานมามันหลวมล่างแต่ฟิตปลายจ้า
โอ้ฟิตไปเลย ช่างบ้านนอก ลบวาล์วลบอะไรให้เดี๋ยว จะมาลบวาล์วให้ ก็น่าจะทำ เดี๋ยวสไลด์ลบยังไงแล้วทำให้ดูเด้อ เด้อครับผม ลองวัดดูแล้วลูกสูบที่สั่งมาก็ หัวไม่โผล่จ้ะ หัว ใส่แล้ววัดแล้ว แต่ว่าต้องหาปลาเก๋นจะหายากหน่อยนึง อาจจะได้ตัด แล้วก็ จริงๆมันต้องสั่งนะจ๊ะไม่ได้สั่งตัวนี้ ค่อยว่ากันอีกทีนึงอันนี้จะลบวาล์วเลยครับผม จะลบวาล์วแบบบ้านๆช่างมอไซค์ที่ลบวาล์วบ้านๆให้ดูจ้ะ มันก็จีน่าจะดูดีกว่าเขาทำมาอยู่ดอกจ้ะ ผมใช้แท่นสว่านแท่นเอียงเอาเด้อจ้ะ อาจจะไม่ได้มีเครื่องมิลลิ่งหรือเครื่องมือที่ดีที่สุดแต่ว่าก็ พอซ่อมให้พี่ให้น้องได้อยู่จ้ะ นี่ ที่เคยว่าให้ฟังเลยจ้ะเขาแต่งสลักลูกสูบ ลูกสูบตัวนี้น่าจะสลัก13มิล แต่แกนมัน14มิล ผมก็เลยสั่งแกน14มิลมาเลยจ้ะมันพอดีเลย อันนี้มันหลวม ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันดังจ้ะ หลวมมากเลยก๊อกแก๊กก๊อกก๊อกแก๊ก ร่องรอยช่างเขาเก๋ามาจ้ะ ต่อเด้อครับผม ช่าง มอไซค์บ้านๆ ผมจีลบวาล์วแบบบ้านๆใช้สว่านมือเด้อครับผมสว่านแท่น ผมปรับ <coughs> นี่ปรับให้มันเร็วสุดเลย อันนี้ ใหญ่สุด อันนี้เล็กสุด อันนี้เสมอกันเลยจ้ะอันนี้จะเป็นรอบที่เร็วที่สุดเลยจ้ะ เวลาหมุนมันจะหมุนเร็ว ฟู่เลยทีนี้ มันจะลบวาล์วได้โอเคดีจ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ลูกสูบจับ อีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าการเช็คลูกสูบแหวนทำไมเราจะรู้ ว่าฝั่งไหนเป็นไอดีไอเสีย จ้ะ ฝั่งไอดีนี่ มันจะแคบกว่าไอเสียเด้อจ้ะ จะวัดให้ดูจ้ะ นี่นะชนแล้วแนบๆหน่อย ปื๊ด 22.9จ้ะ นี่ก็ได้เสมอ ปุ๊บ 22.6 อันนี้ชน แล้วก็ให้มันเสมอ ปากให้ปากเสมอจะแล้วก็กดเข้า
สูบนี่ใส่ผิดทางน่ะใส่ได้เด้อครับสตาร์ทติดแต่ว่า ถึงเวลามันจะกินร่องแหวนแป๊บเดียวครับผมลูกแหวนจะหลวมครับผมอย่าใส่ผิดละกันครับใส่ให้ถูกจ้า
23.3 แต่ตัวนี้มันมีลูกศรมาน่าจะเป็นออกไอเสีย ผมเลยเขียนไว้ in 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 D I D I D <laughs> ตามที่เราเข้าใจเด้อครับผม ก็ประมาณนี้ ตัวนี้แคบสุด ประมาณจัก 2 มิลก็ได้ เดี๋ยวมันจะทะลุร่องแหวนจ้ะ โอ้ ลูกสูบหนาเปี้ยเลยนี่ ผมไม่เคยทำเด้อครับ ผมไม่เคยทำรุ่นรถหัวนูน รถอะไรที่ว่าแต่งๆ เขา ผมไม่เคยทำ ผมเคยทำแต่รุ่นเก่าๆ ซึ่งพอทำบ้าง แต่ไม่ได้ชำนาญ ไม่ได้เก่งอะไรมากครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนิดนึงครับผม สไตล์ช่างบ้านๆ นี่แหละจ้ะ 32 มิล 32 มิล เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้เอียงครับ ทำตามที่เคยทำเลยจ้ะ เอียงหลบเอาเด้อจ้ะ แล้วทำไง จะทำให้ดูอีกทีหนึ่งจ้ะ โอเค กดลงได้5 มิลเด้อครับผม ประมาณนี้ครับ 5 มิล 5 มิล เดี๋ยวถ้าเหลือถ้าขาดยังไงค่อยว่ากันเอาแค่นี้พอครับผม วัดจาก อันนี้ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่มีรอยชน แต่ว่าถ้าไม่พอเองก็ค่อยไป ลบเพิ่มครับผม 4.4 4.2 จ้ะ ลูกเก่า อันนี้ลง5 มิลเลย ทำประมาณนี้จะช่างบ้านๆจะช่างบ้านๆ <laughs> พอได้ เดี๋ยวถ้าเหลือถ้าขาดเองก็เอาเมจิกลูปอีกทีนึง ว่ามันขาดเท่าไรหรือว่ามันสกิดไหมค่อยประกอบอีกทีนึงจ้ะ อันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน โอ้ยังเหลือตั้งเยอะ หาเปี้ยเลย หัวนูนหัวนูนฝั่ง ไอเสีย30 มิลจ้ะ ได้ 5.5 เด้อจ้ะ วัดลายนี้ 5.7 อะไร 5.7 5.5 ประมาณนี้ครับผม ถ้าไม่พอค่อยลบเพิ่ม ก็ประมาณนี้จ้ะ อาจจะไม่ค่อย 100% เท่าไหร่เด้อจ้ะ ทำมือ ช่างกะตาไม่ดีแล้ว ไม่เห็นหนทำแล้ว ไม่ค่อยได้แต่งเท่าไหร่หรอกครับผม ผมก็ธรรมดานี่แหละ นี่ประมาณนี้เด้อ ลบมืออาจจะเบี้ยวๆ บ้าง เอียงๆ นิดๆ <laughs> ก็แต่ว่าก็ใช้งานได้ครับผม เดี๋ยวถ้ามันไม่พอยังไง ถ้ามันยังชนยังสะกิด เดี๋ยวจะลบใหม่เด้อ อันนี้ช่างบ้านๆ เด้อครับ อันนี้เขาทำมาครับ ก็ประมาณนี้ ทำให้ดูแล้วก็ปัญหาที่บอกแล้วจ้ะ เขากึงสลักเพื่อให้ใส่ กึงลูกสูบ ไม่ได้กึงครับผม ปาดเอาบอสลมเอาอะไรปาดนี่แหละ เพื่อให้ใส่สลักได้ ตัวนี้มันเป็นลูก 13 สลัก 13 มิล อันนี้มันสลัก 14 มิล ผมก็ไม่เคยทำครับผม เพิ่งเคยทำนี่แหละเด้อ ผิดพลาดประการไหนก็เดี๋ยวที่แก้ไขให้จ้ะ แล้วก็จะประกอบให้ลูกค้าอีกทีนึงจ้ะ ครับผม ประมาณนี้เด้อจ้ะ ส่งงาน ส่งงาน แต่ว่าก็ต้องรอประกอบ หาแต่งประเก็นใส่ อีกหลายรายการอยู่จ้ะ ยังไงเดี๋ยวทำให้ดูเพิ่มเติมเด้อครับผม นี่อิน จะใหญ่กว่า 2 มิล 32 โอ้ แต่ลูกสูบเขาทำมารุ่นใหม่เนาะ ผมก็เคยเห็นแต่เขาว่าหัวนูน หัวนูน ไม่เคยทำเขาสักทีครับ เหลือเยอะมากเลยครับ คร่าวๆ ด้วยความรู้สึกก็เหลือจะ น่าจะ 4-5 มิลไม่ขาด อาจจะกดลงไปได้อีกเป็นมิล 2 มิล สบายๆ จ้ะ ปกติเคยทำลูกโซนิก ลูกนู่นลูกนี่ก็ประมาณ 5 มิลถึง 5 มิลครึ่งนี่ก็ทะลุเลยเด้ครับ ไม่ข้าม 6-7 มิลครับ ก็ประมาณนี้เด้อครับผม ครับผม สวัสดีครับผม ช่างหนุ่มครับผม